เป็นสูตรที่เราจะได้หนังที่แบบฟูเวอร์นะครับแล้วก็กรอบมากๆเหมือนประมาณกากหมูนะครับเคยเห็นไหมฮะเป็นหนังแบบฟูๆหรือแคบหมูอย่างนั้นนะแบบฟูแบบ ฟูไม่รู้จะฟูไปไหนนะครับวิธีการก็ ง่ายๆนะครับขั้นตอนแรกเราจะต้องต้มหนังหมูให้สุกก่อนนะครับพอหนังหมูเนี่ยสุกเนี่ยเขาจะมีความใสแล้วก็มีความนุ่มนะครับง่ายต่อการที่เราจะแทงให้เขาเป็นรูพรุนๆนะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มจากการที่ ใส่น้ำลงไปในกระทะก่อนนะครับ เราก็ใส่น้ำไปนะครับถามว่าปริมาณน้ำที่ใช้อะเท่าไหนนะครับผมจะมีตะแกรงตัวนี้นะครับรอง ตะแกรงรองเพื่อเวลาวางหมูสามชั้นลงไปแล้วเนี่ยตัวหมูเนี่ยจะไม่สัมผัสกับก้นกระทะนะครับซึ่งถ้าเกิดสัมผัสก้นกระทะเนี่ยจะทำให้เกิดอาการไหม้ได้นะครับก็เดี๋ยวผมใส่ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวลองใส่หมูสามชั้นลงไปนะครับก็เอาแค่ท่วมหนังหมูนะครับไม่ต้องถึงเนื้อหมูอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ใช้ได้ท่วมสูงเลยหนังหมูขึ้นมานะครับไม่ต้องท่วมทั้งชิ้นนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้มในส่วนของหนังก่อนนะครับตั้งไฟเลยนะครับตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราก็รอรอให้หนังหมู สุกนะครับใสเลยนะตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับก็เราใช้เวลาต้มสักประมาณสิบห้านาทีได้นะครับสิบห้านาทีหนังหมูมันโดนความร้อนมันก็เริ่มจะอยู่ตัวแล้วมันจะไม่นิ่มเหมือนกับตอนแรกนะครับอยากรู้อยากรู้ว่าใสไหม โอเคนะ ต้มไปต่ออีกนิดนึงตอนนี้ก็ผมก็ต้มมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วประมาณสิบห้านาทีได้เดี๋ยวเราดูหน่อยว่าเป็นไงโอเคนะหนังมีความนุ่มแล้วอ่ะนะครับแล้วก็ใสละตัว เนื้อแดงเนี่ยผมไม่ต้มนะครับเหตุผลเพราะว่าต้องการความนุ่มฉ่ำของเขานะครับใกล้ๆสิบห้านาทีละเดี๋ยวรอนาฬิกาดังปุ๊บผมยกขึ้นเลย อ่า นาฬิกาดังละ ก็โอเค มาบนี่ เรียบร้อยก็เดี๋ยวเราจะมาทำการทิ่ม นะครับจะเอามีดทิ่มหนังหมูให้พรุนเลยนะครับไม่ต้องรีรอนะครับทิ่มไปเลยอย่างนี้เลย คือทิ่มแบบไม่บรรยะบรรยังเลยนะทิ่มให้แบบรูแบบพรุนเลยพรุนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับยิ่งพรุนมากยิ่งฟูนะสูตรนี้บอกแล้วว่าเป็นสูตรที่แบบฟูเวอร์นะครับไม่รู้จะฟูไปไหน เราก็จะจิ้มอย่างนี้เลยนะครับหมูที่เราทำการต้มแล้วเนี่ยต้มหนังหมูเนี่ยหนังหมูเขาจะจิ้มง่ายมากๆบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วจะจิ้มลึกแค่ไหนเราจิ้มเข้าไปให้มันลึกถึงเนื้อหมูนะครับแต่ว่าไม่ต้องทะลุนะ คือเวลาเราจิ้มไปเนี่ยพอถึงเนื้อหมูเนี่ยมันก็จะตึงๆละมันเหมือนกับแบบมันมีแรงต้านแค่นั้นพอนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้มีดนะครับเราจะใช้ส้อมก็ได้นะครับใช้ส้อมจิ้มได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมใช้มีดนะมันคมดีแล้วก็ปลายมันแหลมมันเข้าไปลึกดี ก็เวลาทำอาหารนะครับก็ใจเย็นๆแล้วก็ให้อารมณ์ดีนิดนึงนะ เวลาทำอาหารแล้วอารมณ์ไม่ดีมันทำไม่อร่อย มีใครเป็นเหมือนผมมั่งขนาดอาหารที่ทำอยู่บ่อยๆประจำแล้วแบบชำนาญที่สุดนะอย่างลาเมียนเนี่ยเวลาผมดึงเนี่ย วันไหนอารมณ์ไม่ดีดึงไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะ อารมณ์นี่มีความสำคัญกับการทำอาหารมากๆนะครับก็เนี่ยฮะหลังจากที่จิ้มแล้วจะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะ มันจะพรุนขนาดนี้เลยนะครับ พรุนมากกว่านี้ได้ก็ดีนะเอาไว้แบบพรุนเลยนะครับ เอาไว้ทั่วแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เพิ่มรสชาติเขานิดนึงนะครับด้วยเกลือป่นนะครับใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ เราโรยนิดนึง โอ้น่ากิน ทาด้วยนะครับ อันนี้ก็โรยทั้งสองด้านเลยนะครับอันนี้ยังไม่สุกไม่เป็นไรนะ เยี่ยม โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ใช้น้ำส้มสายชูนะครับทาทางด้านหนังนี่นะครับทาให้ทั่วทาเฉพาะตรงด้านหนังนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการแช่น้ำส้มสายชูนะครับก็คือเราจะแช่เฉพาะตรงด้านที่เป็นหนังนะครับความอย่างนี้ไปเลยเราจะแช่ไว้สิบห้านาทีนะครับแช่แบบนี้เฉพาะตรงหนังนะครับน้ำส้มสายชูจะทำให้หนังเรามีความกรอบฟูพอครบสิบห้านาทีเราก็จะเอาไปตากแดดนะครับ ก็หลังจากที่เรา แช่น้ำส้มสายชูครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ นี้เดี๋ยวเราก็เอา เอาหมูขึ้นมานะ ก็ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะครับผมชอบหมูที่มีความนุ่มๆนะครับด้านนี้ที่ผมไม่ต้มให้สุกนะครับเพราะว่าผมจะใช้เบกกิ้งโซดามาหมักให้เนื้อเขามีความนุ่มฟูนะครับชิ้นเนี้ยหนักประมาณโลเก้านะครับแต่ว่าส่วนเนื้อเนี่ยผมว่าน่าจะสักประมาณโลครึ่งเนื้อกับมันเนาะ เราให้เขาซึมไปจากด้านนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นเบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เกือบเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะอันนี้เราก็เอาเบกกิ้งโซดานะครับโรยให้ทั่วเลยนะ ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำนิดนึงเพราะว่าเบกกิ้งโซดาจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยเขาดูดน้ำเข้าไปในเนื้อนะครับและเดี๋ยวเราจะทำการแช่เบกกิ้งโซดาสักประมาณสิบห้านาทีนะนี่ใส่น้ำอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็แช่ไว้ก่อนนะ เนื้อหมูก็จะดูดน้ำเข้าไปนะครับอย่างนี้เดี๋ยวเราแช่สักสิบห้านาทีเสร็จแล้วเดี๋ยวถึงค่อยเอาไปต้มให้ด้านด้านหมูสุกนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการปิดหน้าหมูไว้เราจะประมาณนี้ ตอนนี้เราก็หมักหมูกับเบกกิ้งโซดานะครับ มาประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับเราก็เอาขึ้นแล้วก็มาใส่ตะแกรงเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราต้มด้านนี้ให้มันสุกนิดนึงต้มทางด้านเนื้อนะครับเพื่อปิดหน้านะต้มนิดเดียว ต้มให้มันปิดหน้านิดนึงใส่น้ำแค่พอท่วมทางด้านเนื้อแดงนะตอนนี้เราจะไม่ยุ่งกับ หนังหมูละ นะครับจากนั้นก็จุดไฟอันนี้เราจะต้มแค่ให้ ด้านนอกสุกนิดเดียวพอนะครับไม่ต้องสุกจนแบบแข็งนะโอเคก็ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการ ยกขึ้นเตรียมไปตากกันเลยนะครับ โอเค เอาไปตากแดดกันสักสี่ชั่วโมง วันนี้แดดดี ตากบนหลังคารถนี่แหละ โอ้ หลังจากที่เราตากผ่านมาสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ หนังก็แห้งได้ระดับหนึ่งนะ ต่อไปเราจะเอามาตัดนะครับเป็นเส้นๆนะครับเพื่อเวลาหลังจากทอดแล้วเนี่ยเราจะได้เอามาแบ่งง่ายหน่อยนะครับผมก็จะหั่นประมาณนี้มีดคมหน่อยนะครับเราจะตัดให้ถึงแค่ตรงประมาณเนื้อแดงนะครับเส้นประมาณนี้ เรียบร้อยก็จะหั่นเป็นประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราบั้งหนังหมูเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการทอดกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นนี้ต้องเอาตะแกรงนะครับรองที่ก้นกระทะก่อนเพื่อไม่ให้หนังหมูนะครับสัมผัสกับตัวก้นกระทะมันจะทำให้ไหม้ได้นะครับนำหมูสามชั้นของเรานะครับที่บั้งแบบนี้แล้วสวยงามเอาวางลงไปโดยที่ เอาด้าน เอาด้านหนังลงนะครับ ลงแบบนี้ จากนั้นก็เทน้ำมันลงไปโดยที่ให้น้ำมันนี่สูงเลยจากหนังหมูขึ้นมานะครับแต่ว่าไม่ต้องท่วมชิ้นหมูนะเสร็จแล้วเราก็จุดเตาเลยนะครับการทอดในขั้นตอนนี้นะครับเราจะใช้ไฟ อ่อนนะครับค่อนข้างกลางคือจะไม่ใช้น้ำมันร้อนจัดนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ความชื้นจากหมูไปทีละนิดทีละนิดเราจะทอดไล่ความชื้นที่หนังของมันหมูก่อนในขั้นตอนแรกนะครับให้หนังเขามีความแบบแข็งนะครับความแห้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากทอดเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองดูนิดนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างน่ามีบางส่วนที่มีการฟูขึ้นมานะครับเราจะทอดแบบนี้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะพลิกทอดทางด้าน เนื้อแดงนะครับ ตอนนี้นะครับในส่วนของตัวหนังเนี่ยมันมีความแข็งละนะครับ ส่วนที่ฟูไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเรามาทอดอีกรอบมันจะฟูกว่านี้นะ ตอนนี้เราก็ เอาขึ้นก่อน พักไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวเรามาทอดอีกรอบนึงนะครับ ครับก็จะเป็นสามชั้นนะครับที่เราทอดใน รอบแรกมันจะมีบางส่วนที่มันฟูแล้วนะครับก็คือความแห้งของหนังเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์เหมาะสมนะครับมันก็จะฟูแบบนี้เลยเป็นเม็ดข้าวโพดแบบนี้เลยแต่จะมีบางส่วนนะครับที่มัน เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย มันยังไม่ฟูนะครับเพราะเมื่อกี้มันยังมีความชื้นอยู่ทีนี้เราพอทอดรอบแรกเนี่ยมันไล่ความชื้นในในหนังหมูออกเนี่ยปุ๊บรอบต่อไปเนี่ยพอหลังจากก้อนเนี้ยเย็นแล้วนะครับเราลงไปทอดอีกทีทีนี้มันจะแย่งกันฟูเลยตอนนี้ผมก็พักหมู หมูกรอบของเรานะครับที่ทอดไปในขั้นตอนแรกนะครับก็พักตอนนี้เย็นละ เดี๋ยวเราจะทำการทอดในขั้นตอนสุดท้ายนะครับรอบนี้เราจะทอดไฟแรงเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาหมูกรอบลงเลยเราด้านหนังลงก่อนนะครับ เวลาเราทอดนี่เราสามารถเขย่าช่วยได้นะ เดี๋ยวผมจะทำการ กลับด้านของไอ้ตัวตะแกรงหน่อยนะครับเพราะตะแกรงมันรู้สึกว่ามันจะสูงเหลือเกิน นี่ ให้มันลงน้ำมันเยอะๆหน่อยนี่นี่ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันหน่อยดีกว่านะครับว่ามันฟูยังไงบ้าง ว้าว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  เขย่าเขย่านะ เดี๋ยวผมทำการพลิกพลิกกลับด้านหน่อย โอ้ยสวยงาม โอ้เยี่ยม อันนี้ผมเอาตะแกรงออกเลยนะครับตอนนี้นี่พอหนังฟูได้ขนาดนี้แล้วนะครับคือ ก็ต่อไปก็ทอดให้เขาสุกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หมูกรอบเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ซะเปล่านี่ โอ้ยดูดิ สุดยอดอ่ะ อือหือมันฟูซะขนาดนี้นะครับ ฟูมากอ่ะเป็นเม็ดข้าวโพดขึ้นมาเลยนะครับก็หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับเราก็ นำหมูกรอบมาพักไว้ให้เย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นกันถ้าเราไม่กรีดร่องไว้นะครับมันจะหั่นไม่ได้จะหั่นยากมากโอ้ยยังมีความฉ่ำอยู่เลยอ่ะ
ต่อไปนะครับผมจะคำนวณต้นทุนของหมูกรอบหนังฟูเว่อร์นะครับสูตรนี้โห ฟูได้ใจมากๆนะครับหมูที่ใช้ในสูตรนี้นะครับผมจะใช้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กรัมก็คือซื้อมาชิ้นหนึ่งอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย กรัมนะครับวัตถุดิบที่เราใช้จะมีหมูสามชั้นน้ำมันสำหรับทอดเกลือน้ำสำหรับต้มแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับหมู หนึ่งพันเก้าร้อย กรัมเนี่ยเวลาทอดมาแล้วนะครับกลายเป็นหมูกรอบแล้วเนี่ยน้ำหนักเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อย กรัมนะหลังจากที่คำนวณต้นทุนมาแล้วนะครับต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณชิ้นนี้นะ สี่ร้อยสามสิบ บาท หกสิบแปด สตางค์เกือบสองโลโลกว่าๆหลังจากทอดแล้วโลกว่าๆชิ้นนี้นะครับต้นทุน สี่ร้อยสาม สามสิบจุดแปดหก นะครับ ถ้าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ เราอาจจะขาย แปดร้อยห้าสิบ ก็ได้ สมมุติผมขาย แปดร้อยห้าสิบ บาท เราก็จะได้กำไรชิ้นนี้นะครับ สี่ร้อยสิบเก้า บาท สามสิบสอง สตางค์ ก็เห็นเป็นตัวเลขกลมๆนะครับว่าเราทำหมูกรอบมาเนี่ยเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถนำไปลองคำนวณต้นทุนกันดูได้เลยนะครับ